สวัสดีครับ ผมฟ้องนะครับ วิทยวัฒน์แซ่อึงครับผม ตอนนี้นะครับก็จะมาพบกับคุณชญานนท์มินเสนนะครับ ผู้จัดการออกแบบและคิดค้นผลิตภัณฑ์ของบริษัท
ครับ
เจเนอเรชั่น ดิจิตอล เทคโนโลยี จำกัดครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพี่ตาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อยากรู้ว่ากว่าจะมาเป็นบริษัทเนี่ยครับผม เริ่มต้นมายังไงบ้างครับผม
กว่าจะมาเป็นบริษัทเจเนอเรชั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่อย่างน้อยต้องเท้าความไปไกลพอสมควรเลย
อืม
น่าจะสักประมาณยี่สิบสองปีได้ครับจากจากจุดเริ่มต้นคือมันไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเปิดบริษัทก่อนนะครับจุดเริ่มต้นคือเราตั้งใจคือทำงานตามปกติทั่วไปเหมือนเด็กจบ
อ๋อครับผม อ๋อ
อ่า
โรงงานอะไรเงี้ยครับผม
ใช่คือวัตวัตถุประสงค์คือทำงานที่ไหนก็ได้ที่มีความมั่นคงเพราะผมไม่เป็นคนที่ไม่อยากเปลี่ยนงานบ่อย
อืม ครับผม
ก็ควานหางานที่ ที่เหมือนกับความรู้สึกนะควานหางานที่เรามั่นคงแต่จริงๆนะจบมาไม่ได้ควานหางานเลย
อ๋อ
คือมันเหมือนเหมือนเป็นพรหมลิขิตเนาะว่าคุณจะต้องมาทำงานด้านจราจรโดยการ
อืม
โดยการคุยเพียงครั้งเดียวแล้วให้เราลองทำงานมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราก้าวเข้ามาได้ลองทำด้านจราจรพอข้ามตรงจุดนั้นมาสักประมาณ เจ็ดแปด ปีก็มันจุดพลิกผันที่เราจะต้องมาทำบริษัทอ่า
หันมาเปิดธุรกิจ
มาเปิดธุรกิจของตัวเองก็นั่งคิดอยู่ว่ามันมีทางเลือกระหว่างระหว่างว่าเราจะทำธุรกิจ
ครับผม
หรือเราจะไปเป็นอาจารย์
อืม เป็นอาจารย์ร่วม
คือเป็นอาจารย์ไม่ไม่ร่วมเลยตอนนั้นอารมณ์เป็นอาจารย์เต็มตัวเลยคือ
อ๋อเป็นเต็มตัว
อยากใจจริงๆอะอยากเป็นอาจารย์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วชอบชอบพูดชอบสอน
ชอบสอน
ชอบแนะนำ
อา
แต่ทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เคยเลย
อ๋อ
ตอนนี้ในครอบครัวเนี่ยมีมีเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยสามจากสี่
อืม อืม
ดังนั้นโอกาสที่เราจะเป็นอาจารย์เนี่ยมันเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่า
เราก็ควรจะหาโอกาสใหม่ก่อน
อืม
ว่ามันจะทำสำเร็จไหม
ทำได้
ก็เลยอย่างนั้นขอลองทั้งที่ทุกเสียงเนี่ยถ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยไม่แทบจะไม่มีใครเห็นด้วยเลย
ไม่ไม่อ๋อไม่มีใครเห็นด้วย
คือ
คือก่อตั้งด้วยตัวเองแบบเริ่มคิดคนเดียวอ๋อครับผม
คือทำคนเดียวใช่ทำคนเดียวถ้าถ้าเป็นเรื่องเล่าก็เหมือนว่าเราเคยดูโฆษณาเฮ้ยองค์กรเนี้ยเหมือนมีพนักงานเยอะแยะมากมายใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีผมทำอยู่คนเดียวรับโทรศัพท์ก็ผม
<chuckles>
ไปหาลูกค้าก็ผมก็ทำตัวเป็นเซลล์
ครับผม
เอ่อทำความสะอาดโรงงานออฟฟิศก็ผม
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ลองทำแล้วก็ลองทำมันเต็มที่นะ
อืม ก็ตอนที่ก่อตั้งนี่คือเริ่มต้นด้วยคนคนเดียวเลยใช่ไหมครับ หรือยังไง?
ก่อตั้งด้วยคนคนเดียวครับคือคือวัตถุประสงค์ที่ก่อตั้งเนี่ยคือผมคนเดียวคิดคนเดียวนึกคนเดียวคนคนอื่นก็ส่วนมากอะทุกคนที่อยู่รอบข้างผมผมเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยจะไม่ขัด
อ๋อ
จะไม่จะน้อยคนมากที่จะขัดใจแต่ไม่เห็นด้วยได้นะคือเฮ้ยมันจะได้เหรอแต่ถ้าบอกผมจะทำเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครขัด
อืม
เหตุผลที่ไม่ขัดเนี่ยเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนมากที่ผมลงมือทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะเห็นความความจริงจังนะความความตั้งใจทำว่าเออก็เฮ้ยทำน่าจะได้เขาก็เลยจะไม่ขัดเลยก็ปล่อยให้ทำ
อืม เชื่อใจอ๋อ อืม อ๋อ
หน้าที่ของเราก็คือทำให้มันเต็มที่
ทำให้มันสำเร็จ อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ภายในสักสองสามเดือนก็ชวนน้องๆ
อ๋อ
ที่อยู่ในครอบครัวเริ่มต้นจากความเป็นครอบครัวนั่นแหละก็คือเอาน้องๆมาทำงานเพราะน้องก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็เฮ้ยมาช่วยกันก่อนมาช่วยกัน
อืม
การเริ่มต้นด้วยธุรกิจครอบครัวเป็นสิ่งที่ง่ายสุด
อืม
และจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจครอบครัวเป็นธุรกิจที่มั่นคงสุดนะ
ครับ
อืม
อ๋อ เป็นแบบ เป็นเอาไว้ที่เราแบบผลักดันตัวเองแบบ แบบมีคอยแรงสนับสนุนกำลังใจด้วย อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ครับ คือธุรกิจครอบครัวข้อดีที่ผมเห็นชัดเจนคือท้อมีคนมีคนปลอบใช่ไหม
อาครับใช่ใช่
คือการทำธุรกิจมันมีมันมีโอกาสที่เราจะท้อถอยมีทุกทุกรูปแบบ
อืม
แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ทำกับเพื่อนอ่ะสมมุติว่าทำกับเพื่อนผมเจอมาส่วนมากมันจะล้มหมดเพราะว่า ถ้าต่างคนหนึ่งท้อคนหนึ่งขยันมันก็ไม่อยากทำ
อืม
ใช่ไหม
อารมณ์แบบ
ประกอบกันก็ไม่มีอืม
ต่างคนต่างคิดด้วยใช่ไหมครับแบบใช่อืม
ใช่ใช่ส่วนมากมันจะขัดแย้งกันมากกว่า
อืม
แต่ทำธุรกิจครอบครัว มันก็มันก็ต้องแบ่งแยกคำว่าครอบครัวกับคำว่าธุรกิจให้ได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อครับ
อย่างนั้นมันจะไม่ยั่งยืน
อืมแล้วก็บริษัทเจเนอเรชันเนี่ยครับผมทำไมจะต้องเป็นงานด้านการจราจรครับผม
มันก็มันก็สอดคล้องมาจากการทำบริษัทมาก่อน ตอนเริ่มต้นผมทำบริษัทก็ทำจราจร
อ๋อ เป็นงานเป็นงานอ๋อเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการจราจรเลย
ใช่ใช่แต่แต่ตอนมาเปิดบริษัทตัวเองจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะเป็นจราจรเฉพาะจริงๆ
ครับผม
ก็คือจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นระบบควบคุม
อืม
จุดเริ่มต้นนะครับคือ
อืม
อย่างชื่อที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็ ไม่ให้แสดงออกถึงความเป็นจราจรมากเกินไปเพราะมันจะกลายเป็นเหมือนเรามัดตัวเองว่า
อืม
ความคิดเราจะถูกตีกรอบว่าทุกอย่างต้องเป็นจราจรใช่ไหมมันก็ถึงตั้งชื่อว่า Generation Digital Technology
อืม
แต่มันก็จะมีตัวสื่อความว่าจราจรอยู่ด้วยการแสดงของสี
อ๋อ
สีมันจะมีเขียวเหลืองแดงแฝงอยู่ คือถ้าพูดว่าเป็นจราจรเอ้ยก็ใช่ ถ้าพูดเป็นอิเล็กทรอนิกส์เออมันก็ถูก ถ้าพูดเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้อีก นั่นหมายความว่าเราจะไม่มัดตัวเองไว้กับคำว่าจราจร
อืม
ให้มันดูภาพกว้างๆเข้าไว้
ดูกว้าง
ใช่ แต่พอยิ่งทำความความเชี่ยวชาญหรือความความเป็นจราจรมันก็
ๆบี
อ่ามันชัดขึ้นคือ
อ๋อชัด
ใช่คือคนในด้านแวดวงจราจรก็จะเห็นเรา ชัดขึ้นชัดขึ้นเราก็ถูกเหมือนดันไปทางนั้น
อืม
แต่แต่แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับทุกอย่างก็จะมีด้านอื่นเข้ามาด้วยในการทำงาน
ก็ตอนตอนนี้พี่ตาลก็ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังครับผมในในด้านของงานธุรกิจครับผม
ประสบความสำเร็จหรือยัง
ใช่ครับผม
ถ้าถ้าจากตั้งเป้าหมายนะ
ครับผม
จากตั้งเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจเนี่ยสำประสบความสำเร็จไปนานแล้ว
อืม
แต่การตั้งเป้าหมายเนี่ย พอมันสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถตั้งเป้าหมายใหม่ได้มันก็จะมีเป้าหมายใหม่ๆที่ทำให้เรา
อ๋อ
มีความสนุกมีความท้าทายในการดำเนินต่อไปเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับก็ก็ยังสนุกมากๆอยู่แล้วยังพอมีได้เป้าหมายใหม่เนี่ยมันก็ยิ่งสนุกขึ้นไปอีกอ่าก็
ก็เหมือนกับตามหาความฝันตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่แต่ถ้าบอกว่า เท่ากับเป้าหมายหรือยังเนี่ยคือมันเกินเป้าหมายไปนานแล้วคือนึกถึงเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่ง ตอนสมัยก่อนไม่มีอะไรเลย
ครับผม
ตังค์จะกินก็ไม่มีอ่ะ
อืม
ลองนึกถึงภาพว่าแค่ขอมีบ้านหลังหนึ่งมีรถคันหนึ่ง มีงานให้ทำนั่นคือเป้าหมาย
อืม
สมัยเด็กเลยแต่พอเราขยับตรงนั้นแล้วก็โตขึ้นเราก็ ฝึกการตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยถ้าเราทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมีบ้านแล้วเราตั้งเป้าหมายห้าปีเป็นยังไง พอตั้งเป้าหมายห้าปี สิบปีตั้งยังไงยี่สิบปีตั้งยังไงแล้วก็ตั้งเป้าหมายจนว่าอายุหกสิบเป็นยังไง
อืม
พอตั้งเป้าหมายระดับนั้นได้แล้วเนี่ยต่อไปมันก็จะมาสู่กับการตั้งเป้าหมายแบบประเภทต่อวัน
ต่อวัน
คือคือส่วนมากคนตั้งเป้าหมายยาวใช่ไหมบอกว่ามันยากจริงๆตั้งเป้าหมายต่อสัปดาห์ต่อเดือนต่อวันนะยากกว่าเพราะคุณจะต้องพยายามทุกวัน
ใช่ครับ อืม ให้ให้มันสำเร็จภายในวันนั้น
ใช่ให้มันสำเร็จให้มันสนุกคือคุณจะสนุกในทุกๆวันที่ทำงานในทุกๆวันที่ที่ได้มีกำลังใจ
ครับผม
ในการงานก็มันก็กลายเป็นการฝึกตั้งเป้าว่าทำทุกทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนทุกปีให้มันสนุกอยู่ตลอดเวลา
อืม แล้วกว่าที่จะมาประสบความสำเร็จเนี่ยครับอุปสรรคหลักๆเลยนะครับผมมีพอมีบ้างไหมครับผม
มีครับอุปสรรคหลักเลยคือเงินครับเริ่มต้นของการทำธุรกิจถ้าพูดถึงธุรกิจที่เปิดตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
เริ่มต้นจากการทำธุรกิจนี้คือมีเงินอยู่แค่แบบแสนเดียวเองอะ
ก็
นึกถึงคนเปิดธุรกิจมีเงินแสนเดียวมันใช่ไหมมันนึกภาพไม่ออกเลย
ยากตรงนั้นใช่ อ่าครับผม
คือและแสนเดียวเนี่ยตอนทำธุรกิจเนี่ย ยังนึกเลยว่าเฮ้ยไอ้แสนนึงเนี่ยมันควรมันควรจะเป็นเงินเดือนพนักงาน ไม่ใช่เงินเดือนเรา
อืม
คือมันเหมือนกับว่าเราชวนน้องๆมาทำงานคุณถึงบอกต้องแยกคำว่าครอบครัวกับ
ครับผม กับงาน
พนักงานใช่ไหมคนที่จะมาทำงานกับเราก็ต้องมีเงินที่มั่นคงเขาถึงอยากจะทำได้นานใช่ไหมเราก็ต้องแบบเฮ้ยวางแผนไว้ว่า ถ้าถ้าเราไม่รู้จะมีงานไหมเนี่ยน้องๆต้องอยู่กับเราโดยมีเงินเดือนเท่านี้ไม่ไม่จ่ายเลทเนี่ย
อืม
อย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีถ้ามีสองคนก็ต้องคูณกันไปถ้าเขาได้เงินเดือน เจ็ดพัน ตอนสมัยก่อนมันก็ประมาณ เจ็ดพัน นะนะเราก็ต้องคูณไปว่าสิบเดือนมันก็ต้อง เจ็ดหมื่น
อ๋อใช่
โอ้โห งั้นหกเดือนสองคนแล้วกันก็จะมีน้องสองคนเข้ามาช่วยก็คือน้องนาฏกับน้องนัทอ่าเข้ามาช่วยตอนก็ประมาณตกแสนกว่าบาท
อืม
แต่เรามีเงินอยู่แสนหนึ่งเราต้องการใช่เราต้องการตรงนั้นอ่ะคือแปลว่าเงินทั้งหมดนั้นอ่ะ
ไม่พอ
เป็นเงินสำหรับจ่ายเงินเดือนพนักงานและที่เหลือเนี่ยเราก็อาศัยความน่าเชื่อถือของเราที่เราสร้างมาโดยการไปคุยกับลูกค้า
อืม อืม
โดยการคุยทุกครั้งเข้าไป ส่วนมากเขาจะให้เครดิตกันไหม
ครับ
กลายเป็นว่าผมจะต้องไป สั่งของนะครับได้ครับผมขอตังค์ก่อน
อ๋อ
ซึ่งทุกครั้งก็ได้ มันก็กลายเป็นว่าความน่าเชื่อถือก็บอกเฮ้ยโอเคน้องเราคุยกันมานานแล้วก็ให้ให้เงินก่อนมาทำงานมันก็คือใช้เงินของลูกค้ามาหมุนแล้วเราก็ไม่เคยเบี้ยวไม่เคยโกงมันก็ใช้ตรงนั้นอ่ะเป็นจุดเริ่มต้นมา
อืม
ถ้าถ้าไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย เงินแสนเดียวมันไม่มีทางทำธุรกิจด้านจราจรได้เลยเป็นไปไม่ได้
ทุกคนก็ควรจะได้ดูความรู้เกี่ยวกับที่พี่ตาลได้มอบให้นะครับผมเป็นทั้งคติทั้งคำคมทั้งวิธีการเรียนรู้การใช้ชีวิตเรื่องราวของประสบการณ์จากพี่ตาลนะครับผม
โอเค
โอเควันนี้
ก็ยินดีครับยินดีครับสนุกดี
ได้ครับผมวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ตาลนะครับหรือคุณชัยนนท์วินเสนมากเลยนะครับผมที่มาให้ความรู้ตรงนี้
ครับ ได้ครับยินดีครับ ครับผม
ครับ
เก็บแต่ความทรงจำที่งดงาม เก็บแต่ภาพคืนวันที่ดีไว้ เราต้องจากกันแล้วเพื่อมาพบใหม่ อยู่ไหนก็ยังผูกพัน อธิษฐานด้วยรักและหัวใจ อยากขอบคุณที่เราพบกัน ทำให้ฉันค้นพบกับสิ่งสวยงาม ที่มาจากความจริงใจ เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆ เพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ เรากับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆ เพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆ เพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ โอ้ อืม ที่เขาเฝ้ารอ โอ้ อืม ที่เขาเฝ้ารอ ที่แห่งเดิมตรงนี้มีฉันเฝ้ารอ